นี่เป็นชามข้าวแมวที่เราเอาไว้ใส่แล้วแบบกันมดได้นะคะ เขาก็จะใส่น้ำตรงช่องนี้ กันมดได้จริงไหม ได้จริงนะคะ ช่วงนี้คุณเต้าหู้กินข้าวไม่ค่อยหมด เพราะว่าเขากำลังท้องอยู่นะคะ พอเขาท้องแล้วเขาไม่ค่อยกินข้าว ไม่ค่อยกินอาหารเม็ด อาหารเปียกก็ไม่ค่อยกิน แต่เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเปลี่ยนใหม่นะคะในอนาคต อันนี้เราซื้อโหลมาใหม่นะคะ โหลเก่าของคุณเต้าหู้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นขนม ที่กินหมดแล้วนะคะ เอาไปล้างแล้วก็เอามาใส่ คือให้เขาตั้งแต่เขาเป็นแมวจรนะคะ จนเอาเข้ามาบ้านแล้ว แล้วตอนนี้เขากำลังท้องใกล้คลอดแล้ว สูตรนี้ใกล้จะหมดพอดี เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับ คิตเต้นนะคะ แม่และเด็ก พอเม็ดอาหารมันชื้นปุ๊บเนี่ย เขาจะไม่ค่อยอยากกินแล้ว อย่างเหมือนเวลาเราเททิ้งไว้ให้เขา เราจะไม่เททิ้งไว้เยอะๆนะคะ ก็คือ อย่างน้อยๆก็ถ้าอย่างช่วงนี้ใช่ไหมคะ เขาไม่ค่อยกินก็จะให้แค่ครึ่งทัพพีนะคะ ถ้าเราอยู่บ้าน แต่ถ้าสมมุติว่าวันที่ไปทำงานก็จะให้หนึ่งทัพพีนะคะ ทิ้งเอาไว้ เผื่อเวลาแบบว่ามันหมดแล้วไม่มีคนอยู่บ้านอะไรเงี้ย เขาจะได้มีอะไรกินไปก่อนนะคะ ก็คือต้องทนกินไปก่อน แต่ถ้าอย่างเราอยู่บ้านเงี้ย ก็จะให้แค่ครึ่งทัพพี แล้วก็พอหมดแล้วก็ค่อยเติมใหม่ เขาก็จะได้อาหารที่ค่อนข้างสดใหม่นะคะ นะคะ เราใช้เป็นสูตร Moisture and Kitten อย่างนี้นะคะ กลิ่นอันนี้จะมีความเป็นละมุนละม่อมกว่านะคะ อันนี้ก็จะ เข้มข้นกว่า ต่อมานะคะ เป็นของพี่แมรี่นะคะ วันนี้พี่แมรี่กินเหลือเยอะเลย ไม่รู้เป็นอะไรกัน วันนี้กินข้าวกันน้อยเหลือเกิน อาหารเม็ดอันนี้ก็จะเป็นของพี่แมรี่โดยเฉพาะนะคะ บางทีเขาจะมีเศษฝุ่น ชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย มันจะอยู่ ติดกับหญ้าอย่างงี้ใช่ไหม เราก็จะเอาตะกร้าเนี้ยค่ะ เป็นตะกร้าขนมจีน มันจะใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าเราจะเอาแค่ชิ้นใหญ่ๆนะคะ เราไม่เอาฝุ่น แล้วใส่ลงไปร่อนเลย นี่นะคะ นี่นะคะ ฝุ่นเขาจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม เราไม่เอานะคะ เราเอาแต่ชิ้นใหญ่ๆ นี่นะคะ ที่ได้มาก็จะประมาณนี้ ชิ้นใหญ่ๆ เราเอามาลองอาหารเม็ดนะคะ กระต่ายจะต้องกินหญ้าเป็นอาหารหลักนะคะ ไม่ใช่อาหารเม็ดนะคะ อาหารเม็ดมันเป็นแค่อาหารเสริมเพื่อให้ร่างกายเขารับวิตามินที่ครบนะคะ อันไหนยาวๆก็หักนะคะ หักไปเลย พอหญ้าถูกหักแล้วมันจะมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ กระต่ายที่มีอายุเยอะๆเราแนะนำให้กินก้านเป็นหลักนะคะ ไม่แนะนำให้เป็นใบ แต่ถ้าเกิดว่าน้องเคี้ยวไม่ไหวแล้วเงี้ย อายุเยอะมากๆแล้ว แนะนำเป็นใบดีกว่านะคะ เพราะว่าฟันเขาหมดปากแล้วอะไรอย่างนี้ก็ช่วยเขานิดนึง แต่ว่าแมรี่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ยังกัดแม่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นก้าน ยังกินได้อยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ผสมอาหารใหม่เข้าไปด้วย วันนี้กินไม่หมดก็จะเป็นแค่ช้อนครึ่งนะคะ รวมกับอันเก่าก็สองช้อนพอดี กระต่ายเป็นสัตว์ออกหากินตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเราจะให้อาหารเม็ด ค่อนข้างเยอะกว่าตอนเช้านะคะ เพราะว่าตอนเช้าเขาจะหลับมากกว่า เราจะให้แค่ช้อนเดียวนะคะ ช้อนประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาเติมบุฟเฟ่หญ้าให้เขานะคะ นี่นะคะในลักษณะอย่างนี้ แนะนำว่าให้เป็นกระต่ายโตนะคะ ที่แบบว่าสามารถทานหญ้าได้แล้วนะคะ สักประมาณ สามถึงสี่ เดือนขึ้นไป อันนี้ก็แนะนำมากๆนะคะ แต่ถ้าสักสองเดือนยังเป็น เป็นดอกอย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น เป็นแบบใบๆก่อนก็ได้นะ อ่อนๆหน่อยนะคะ อย่างนี้ อันนี้ก็จะแข็งๆขึ้นมานิดนึงอย่างนี้นะคะ ที่เราแนะนำนะคะว่าทำไมกระต่ายต้องกินก้านเยอะๆใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะไปช่วยในการ รับฟันของเขานะคะ ไม่ให้ฟันยาวออกมาทิ่มเหงือกนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ ฟันยาวออกมาจนทิ่มเหงือกเนี่ย เราต้องพาน้องไปพบหมอนะคะ เพื่อที่จะตัดฟันตรงส่วนนั้นออก ไม่งั้นน้องจะทรมานมากๆนะคะ แต่เราให้แมรี่ ขบอะไรแบบเนี้ย เยอะๆนะคะ เขาก็เลยไม่มีฟันยื่นออกมานะคะ เพราะว่าเราพยายามเช็คตลอดนะคะ พยายามเช็คฟันกรามของน้องตลอด แต่ว่าน้องก็ไม่มีฟันยื่นออกมาเลยนะคะ ก็ค่อนข้างโชคดีนิดนึง มีบุฟเฟ่ต์หญ้าไม่อั้นนะคะ เดี๋ยวเราเติมให้อีกถ้าหมด แต่ส่วนใหญ่น้องก็ไม่ได้กินหมดหรอกค่ะ เล่นซะหมดมากกว่า เอาไปกองอยู่ที่พื้นหมดส่วนใหญ่
น้องแมวและน้องกระต่ายเป็นสัตว์ที่มีลำไส้ที่เซนซิทีฟมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่คนไหนนะคะที่อยากจะลองเปลี่ยนอาหารให้กับลูกๆ แนะนำให้ย้อนไปดูคลิปในนาทีที่สี่นะคะ จะบอกวิธีการเปลี่ยนอาหารของลูกๆได้ทั้งกระต่ายและแมวเลยค่ะ แต่สำหรับพ่อแม่แมวคนไหนที่ใช้อาหารของคานิว่าอยู่ คานิว่านะคะ สามารถเปลี่ยนสูตรได้ทันทีโดยไม่ต้องผสมค่ะ เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วเป็นอาหารชนิดเดียวกันค่ะ ของเราไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ พ่อแมวจ่ายทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคานิว่าเพทฟู้ดแฟนเพจด้วยนะคะ
น้ำในบ้านหมดแล้วเหรอ โอ้โห มั่วไปหมดเลยเราอะ หืม มั่วมาก มั่วมาก ไหนดูน้ำบ้านตัวเองดิ โอ้โห เหลือเต็มขวด กินน้ำแมว นะคะ นี่ของพี่แมรี่ไว้นี่ วาย โอ้โห ถูทำไมลูกวะเนี่ย พี่แมรี่ค่ะ สวยนะเนี่ยเต้าหู้ เอาไหม สวยนะ ไปเที่ยวเกาะช้างกันไหม สวยนะ ของพี่เต้าหู้อยากไปทะเลไหม นี่นะคะ เราเตรียมรังคลอดไว้ให้คุณเต้าหู้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแผ่นรองซับฉี่นะคะ แต่ว่าเอามารองซับพวกคราบเลือดคราบอะไรต่างๆ แล้วอันนี้ก็เป็นลังกระดาษที่เราเอาใส่ไว้ข้างในให้นะคะ เอาไว้ให้เขาคลอด น้ำคร่ำเวลามันกระเด็นออกเงี้ย ถ้าสมมติว่าเขาเข้าไปคลอดในรังนะ มันก็จะพอดีค่ะ มันก็จะไม่กระเด็นออกมาข้างนอกเลย คือตอนแรกจริงๆอ่ะเรามีแค่ลังนะคะ เอาวางไว้บนโต๊ะกันกระต่ายเข้าไปกัดเมื่อวานน่ะ เราก็เข้าไปคุยกับเขาตอนที่เขานอนอยู่นะคะ เต้าหู้เขาเข้าไปนอนอยู่ในรังเนี้ย แล้วเราก็ไปพูดคุยกับเขาแล้วเหมือน เขา รู้สึกไม่ปลอดภัย เขาก็เลยงับมือเราไปหนึ่งที เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว เราต้องทำรังให้เขาแบบนี้ดีกว่า เพราะดูท่าทางแล้วเขาน่าจะค่อนข้างที่จะห่วงลูกมากๆ ก็เลยคิดว่าให้ความเป็นส่วนตัวเขาดีกว่า เพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นแมวที่ รักความเป็นส่วนตัวมากๆนะ แต่ว่าเขาชอบไอ้รังอันนี้มากเลยนะเนี่ย คือเขาชอบมากเลยตอนที่ซื้อมาครั้งแรกอ่ะ เขาไม่ยอมออกเลยนะ เขาเข้าไปนอนไปกิ้งไปเกือกอยู่ในเนี้ย ให้เขาคลอดลูกในนี้ไปเลย แล้วก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็ออกมากินข้าวกินน้ำตรงนี้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลูกเขาจะตกลงไปในชามข้าวไปอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวมันจะเปียกเอาเปล่าๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนคลอดดีกว่านะคะว่าเราจะได้ช่วยเขาไหม หรือว่าเขาจะคลอดเอง แล้วเขาจะให้เราจับไหม ก็ลุ้นไปหมดทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่า จริงๆเขาเป็นแมวที่มีมารยาทมากๆ แต่ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนห่วงในส่วนที่เป็นพื้นที่ของเขามากๆเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่เก็บก็ไม่เข้า บอกให้เข้าก็ไม่เข้า พอเก็บปุ๊บเข้าปั๊บ มันเป็นยังไงฮะ อื้อหือ ถ้าไม่เข้าก็กินไม่ได้ แต่บอกให้เข้าตั้งนานก็ไม่เข้า พอเก็บปุ๊บเข้าปั๊บ อร่อยไหม กินให้หมดนะ อยู่ข้างล่างวุ่นวาย ตัวก่อกวน แมรี่กัดเอาขาดเลยเนี่ย แมรี่กัดขาดหมดเลย เห็นไหม โอ้โห เมื่อวานแมรี่มาป่วน กำลังดูบอลกันอยู่เลยอะ คนก็งงแมวก็งง ตัวแสบมาป่วน อันนี้เขาก็เดี๋ยวเตรียมคลอดนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคลอดเมื่อไหร่เหมือนกัน แต่ว่า จับตัวแล้วตัวเริ่มเย็นขึ้นนะคะ อุณหภูมิเย็นขึ้นแล้ว เย็นมาสองสามวันแล้วแหละ แต่ว่าน่าจะไม่กล้าคลอดเพราะว่าโดนแมรี่กวนนะคะ แล้วก็มีเสียงหายใจเริ่มแรงขึ้น ดูท่านั่ง นอนเหรอลูก ชอบเหลือเกินกล้องเนี้ย ไม่รู้ว่าในท้องตอนนี้จะมีกี่ตัวแต่คุณหมออัลตราซาวด์แล้ว สองถึงสี่ ตัว สองตัวพอนะคะ สองตัวพอไหมคะ นี่นะคะสำหรับสูตรนี้ หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เขาจะเป็นชิ้นเนื้อแบบนี้นะคะ จะไม่ได้เป็นแบบเจลลี่ กินไหม เดี๋ยวซื้อชามดีๆให้เขาสักอันหนึ่งเอาไว้ใส่เปียก พอดี ช่วงนี้เงินหมดไปกับน้องคนใหม่นะคะ ก็เลยต้องเป็น อันนี้ไปก่อนนะลูก
นักเรียนก็เลยแซวว่าทีมคนหล่อทีมลูฟี่คนหล่อ ยินดีต้อนรับหาคำมาพูดแล้วคนก็เชื่
นั่งก่อน นั่ง นั่ง เร็วๆนั่ง นั่ง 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 อยากกินไหม นั่งก่อน นั่ง ไม่ มาเร็วๆดีๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อของสูตรนี้นะคะ อย่างนี้ หน้าตาเนื้อเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นชิ้นๆ แล้วก็ไม่ได้มีเจลลี่อะไรนะคะ ก็จะนี้นะคะ สูตรนี้ กินเสีย